สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้มา นมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาบรรจุในพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับผม อันนี้ก็คือที่ประดิษฐาน ครับ พระสารีริกธาตุ มีทั้งหมดเก้าชั้นนะครับ นี่คือชั้นที่เก้าที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ครับอยู่ที่อำเภอ โพธิ์ทอง นะครับจังหวัดอ่างทอง อันนี้ทัศนียภาพ ข้างล่าง พระธาตุโพธิ์ทองขึ้นมาว่าอารามเยอะแยะครับ ในจังหวัดอ่างทองทั่วไกลนะครับโน่นครับพระใหญ่ พระใหญ่ท่านคงจะเห็นนะครับผมว่าจะในพื้นที่ ด้านนี้นะครับ พื้นที่ด้านนี้ ก็น่ามาชมครับน่ามาชมนี่คือข้างล่างครับผม นี่คือข้างล่าง นี่คือทิวทัศน์ โน่นมองเห็นไกลๆคือจังหวัดอ่างทองครับผม เข้าไปคือจังหวัดอ่างทองเดี๋ยวผมก็จะไปนอนในอ่างทองครับวันนี้ นี่ก็เป็นพระอุโบสถอีกวัดตัวหนึ่งครับที่ท่านมองเห็น นะครับมองเห็น อยู่ครับ มุมมองนี่ก็ทัศนียภาพของ อำเภอโพธิ์ทองครับ ดูแนวนี้ครับมุมนี้มีแต่บ้านทรงไทยทั้งนั้นครับ ทรงไทยแนวอ่างทองแนวอยุธยาทั้งนั้นครับผม ครับ ก็น่าดูน่ามาเที่ยวนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับผม ผมจะให้ท่านดูพระอุโบสถที่ทำด้วยไม้ล้วนๆนะครับ ทำจากไม้สัก ไม้มะค่าโมงไม้ประดู่ ไม้พยุงไม้ชิงชัน จะรวมกันอยู่นี้ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้ราคาที่สร้างไปเนี่ยพระอาจารย์ท่านบอกว่าสร้างไปหมดแล้วสามสิบล้าน กะว่าจะเสร็จปีหกห้า แล้วก็จะได้เฉลิมฉลองกัน ขนาดยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปสามสิบล้าน แต่ถ้าอีกเหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็บวกเข้าไปประมาณยี่สิบล้านก็อย่างน้อยๆก็ห้าสิบล้านแหละครับ ที่ท่านคำนวณไว้พระอาจารย์ท่านบอก สวยมากครับไปมาดูใกล้ๆอ่ะผมขึ้นไปดูแล้วโอ้ยสวยมากผมเป็นคนชอบไม้เนี่ยขึ้นไปดูแล้วดู สุดยอดไม้เลย ครับ หมดไปแล้วสามสิบล้าน พระอุโบสถหลังนี้ แล้วก็จะเป็นพระอุพระอุโบสถไม้ที่หลังใหญ่ที่สุดทำในภาคกลางในโซนของสุพรรณบุรีสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอยุธยา นครปฐมเนี่ย ก็จะเป็นพระอุโบสถตัวเนี้ย ที่ใหญ่ที่สุด ครับส่วนมากก็จะไม่ทำแบบนี้ส่วนมากจะไม่ทำด้วยไม้แต่พระอาจารย์ด้วยความศรัทธาของลูกศิษย์ท่านก็เลยทำด้วยไม้ ครับ ใหญ่ที่สุดของภาคกลางในขณะนี้ครับผมก็ลงมาข้างล่างนะครับเพื่อจะมาถ่ายภาพพระอุโบสถ ไม้หลังนี้ครับ นี่ครับพระอุโบสถไม้หลังนี้ที่ว่าสร้างไปสามสิบล้าน ก็ ยังไม่เสร็จได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมก็จะแพนกล้องมาที่ ตรงนี้ครับพระเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง นะครับพระเจดีย์ศรีโพธิ์ทองตั้งอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับผม แต่ก่อนในวัดตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่าวัดท่าอิฐนะครับ วัดท่าอิฐ วัดตัวนี้จะชื่อวัดท่าอิฐ แต่ ด้วยพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์หลวงพ่อหอมปัญญาพโลนะครับ ท่านก็ได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็เลยพระราชทานชื่อใหม่ เป็นพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทองนะครับก็จากวัดท่าอิฐก็มาเป็นวัด พระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทองจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือ พระเจดีย์นะครับสวยมากครับสูงตระหง่านสวยมาก นะครับ สูงเก้าชั้น อยากให้ท่านมาชมนะครับ มาชม แล้วก็มาดูทัศนียภาพของจังหวัดอ่างทองของอำเภอโพธิ์ทอง นะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ ครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะน่านับถือ ครับคนที่มามาวันนี้ก็โอ้บุญกุศลเยอะ ปีนขึ้นไปเข้าเก้าชั้นนี่ก็โอ้พอแรงแล้วครับพอแรงแล้ว ผมจึงเดินมาไกลๆเพื่อจะได้ภาพสวยๆงามๆให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดู นี่คือภาพมุมกว้าง อีกด้านหนึ่งนะครับ พระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง ครับซึ่งรัชกาลที่เก้า ท่านได้พระราชทานชื่อใหม่แต่เดิมก็คือวัดท่าอิฐ นะครับ วัดท่าอิฐเพราะว่าตรงนี้เนี่ยดินดี ขุดดินทำอิฐเพื่อเอาไปสร้างวัด ในบริเวณใกล้ๆทั้งหมดเนี่ยขุดดินจากตรงนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดท่าอิฐ นะครับ เมื่อ สร้างพระเจดีย์นี่เสร็จปุ๊บ ในหลวงท่านก็ รู้ข่าวท่านก็เลย พระราชทานชื่อเป็นพระเจดีย์ศรีโพธิ์ทองของอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับผม